ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเมย์ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ตัวเลข 1-5 กันนะคะ ตัวเลข 1-5 คล้ายกับรูปอะไร เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงใหญ่มากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงใหญ่มากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดี one two three four five six seven eight nine ten สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครูเมย์วันนี้ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆมาทบทวนตัวเลข 1-5 กันค่ะ เอาเย่ตบมือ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  ในวันนี้นะคะ เราจะมาดูความคล้ายของตัวเลข 1-5 ว่าตัวเลข 1-5 เนี่ย ถ้าเราจะสังเกตเป็นตัวสัตว์เป็นสิ่งของ หรือเป็นรูปภาพอื่นๆ เราคิดว่า 1-5 คล้ายอะไร เมื่อเรามองเราก็จะอ๋อเลข 1 มันคล้ายอันนี้นะ เลข 2 มันคล้ายอันนี้นะเดี๋ยวเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปดูกันเด็กๆ มาท่องคำคล้องจองพร้อมคุณครูก่อนนะคะ เลข 1 เหมือนเสาธง เลข 2 เหมือนหัวเป็ด เลข 3 เหมือนนกบิน เลข 4 เหมือนเก้าอี้ เลข 5 เหมือนหลังคา เลข 6 เหมือนตะขอ เลข 7 หัวงองอ เลข 8 ไข่ไข่แฝด เลข 9 หัวโตโต และเลข 10 มี 1 กับ 0เอาในวันนี้นะคะ คราวนี้เราก็มาดูว่าตัวเลข 1-5 ที่คุณครูบอกว่าคล้ายอันนั้นคล้ายอันนี้ เอ๊ะ มันคล้ายจริงหรือเปล่าเด็กๆ เรามาสังเกตกันนะคะ เริ่มที่ตัวเลขแรกเลยก็คือเลข 1 นั่นเองเด็กๆเห็นไหมเลข 1 นะคะ มันจะมีเส้นตรงนะคะ เปรียบเสมือนเสา เห็นไหมคะ ส่วนขีดด้านบนที่เฉียงลงมานั้นนะคะ เปรียบเสมือนธงเลยเห็นไหมคะ เราก็เลยเปรียบเทียบไปว่าเลข 1 เหมือนเสาธงนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ต่อไปเลข 2นะคะ เลข 2 เหมือนหัวเป็ด เหมือนคอเป็ดตรงไหน เหมือนหัวเป็ดตรงไหนเด็กๆสังเกตดูนะคะ ตรงส่วนตรงนี้ เหมือนหัวเป็ดและตรงนี้ก็เป็นคอเป็ดค่ะ เหมือนเลยเห็นไหมเห็นไหม เลข 2 เหมือนหัวเป็ด แล้วก็มีส่วนคอเป็ดด้วยเห็นไหมคะ ต่อไปเลข อะไรคะ เลข 3เลข 3นะคะ เลข 3 นั้น เหมือนนกบินนั่นเอง เด็กๆเห็นไหมคะ มีความโค้งเหมือนปีกนกเลย นกกำลังกระพือปีกบินนั่นเองค่ะ ต่อไป เลข 4เลข 4 เหมือนเก้าอี้เด็กๆสังเกตสิคะ มันเหมือนตรงขาเก้าอี้เลยเห็นไหมคะ เหมือนเลยเห็นไหมเห็นไหมเลข 4 เหมือนเก้าอี้เลย ต่อไปเลข 5 เหมือนหลังคา จริงๆแล้วเลข 5 เนี่ยก็ไม่เชิงว่าเหมือนหลังคานะ แต่เลข 5 เนี่ยมีหลังคาอยู่ข้างบนเด็กๆเห็นไหมคะ เลข 5 นั้นมีหลังคาอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีหลังคาอยู่ด้านบนแล้ว เลข 5 ก็มีก้นป่องๆด้วยเห็นไหมคะป่องรูป่องเลยนะคะ อันนั้นก็คือเลข 5 นั่นเองค่ะ ก่อนที่คุณครูจะลาเด็กๆไปนั้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาดูซิคุณครูจะมีรูปภาพให้เด็กๆดูนะ แล้วเด็กๆลองตอบคุณครูซิว่าเอ๊ะ อันนี้เหมือนกับตัวเลขอะไรคะ
ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คือภาพเสาธงนั่นเอง เด็กๆมองซิว่าเหมือนตัวเลขอะไร ตอบถูกไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแล้วค่ะ 1 2 3 เหมือนเลข 1 นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกตบมือให้ตัวเองเลย เย้ ต่อไปเป็นรูปเป็ดนะคะ เด็กๆมองสิคะว่าเป็ดตัวนี้ คล้ายกันกับเลขอะไรคะ 1 2 3 คล้ายกันกับเลข 2 นั่นเองค่ะ เย้ ใครตอบถูกบ้าง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สุดยอดเลย คราวนี้เรามาดูรูปนี้กันบ้างค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะ รูปนกกำลังบินนั่นเอง เด็กๆดูสิคะว่า รูปนี้คล้ายกันกับ เลขอะไรคะ 1 2 3คล้ายกันกับเลข 3 ค่ะ ใครตอบถูกบ้างตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆคิดว่าคล้ายกันกับเลขอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก1 2 3คล้ายกันกับเลข 4 นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างปรบมือให้ตัวเองหน่อย มาถึงรูปสุดท้ายกันแล้วนะคะ อันนี้รูปอะไรคะ คือรูปหลังคานั่นเองค่ะ เมื่อเราเห็นหลังคา หลังคานี้เปรียบว่าเป็นตัวแทนเลขอะไรคะ เปรียบว่าเป็นตัวแทนเลข 5 นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเลข 5 จะมีขีดด้านบนก็เปรียบเสมือนมีหลังคา นั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้าง ปรบมือให้ตัวเองพร้อมกับยกนิ้วให้ตัวเองด้วยว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมที่สุดเลย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรม การทบทวนตัวเลข 1-5 ของเราในครั้งนี้นะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่าตัวเลข 1-5 นั้น คล้ายมีความคล้ายกับรูปภาพอะไรได้บ้าง คล้ายกับสิ่งของอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อเวลาเด็กๆไปเห็นสิ่งของ หรือเห็นตัวเลขอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เด็กๆก็จะได้จำตัวเลขได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่คุณครูจะลาจากเด็กๆไปนะคะ คุณครูก็ขอฝากลิงก์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆกดไปที่ลิงก์แล้วก็เข้าไปเล่นเกมได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย